You had a terrible choice to make in Berlin, one life over millions. And now the world is at risk.
ก็สนุกมากเลยค่ะ คือทอมครูซไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ ชอบฉากเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ทอมครูซคือขับเฮลิคอปเตอร์คือจบมากเรื่องนี้
สนุกกว่าภาคอื่นมากๆ แล้วก็ฉากไล่ล่านี่แบบมีเก้าอี้ขยับอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เหมือนเราซ้อนซ้อนซ้อนท้ายมอไซค์ทอมครูซอยู่
คนที่ชอบหนังบู๊สายลุยสายยิงสายแบบผจญภัยอะไรเงี้ยเหมาะมากๆครับ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้อยู่ในเหตุการณ์จริง ได้หลบกระสุนพร้อมกับทอมครูซจริงๆเงี้ยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
หนังเรื่อง Mission Impossible ที่โรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับผมที่นั่งสั่นมีลมออกความเย็นมีลมพัดเข้าหน้าก็แบบทำให้ตื่นเต้นมากๆครับ
มาดูหน้าทอมครูซก็คุ้มแล้ว แล้วก็ ถ้ายิ่งมาดูในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยยิ่งมันขึ้นไปอีกทอมครูซหล่อมากขนาดฉากที่ตกจากหน้าผายังหน้าเป๊ะอยู่เลย
จริงๆ หนังเรื่องนี้มันสนุกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แอคชั่นมันอยู่แล้ว ยิ่งมาดูใน โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะคะ มันเข้าอีกค่ะ ใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ แนะนำ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เลยค่ะ
มันจะมีฉากที่รถล้มอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยกระตุกอย่างนี้เลยแบบมันแบบอินอ่ะเออมันทำให้แบบดูหนังแล้วมันขึ้นเยอะเลยค่ะ อยากแนะนำให้ลองมาดูในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ กัน ก็อยากบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากเดิมมากๆ แล้วก็ทำให้แบบหนังสนุกขึ้นมากๆค่ะ อยากให้มาลองกันนะคะ